ที่เห็นนี้คือ อุโบสถหรือโบสถ์วัดล้านขวด หรือว่าชื่อจริงว่าวัดป่ามหาเจดีย์แก้ว อยู่ขุนหาญร้อยเอ็ด ซึ่งถือว่าเป็น Unseen Thailand หรือ Amazing Thailand ก็ได้ เพราะว่าเป็นโบสถ์ที่มีลักษณะจำเพาะและแปลกประหลาดมีหนึ่งเดียวในประเทศไทย เป็นสีมากลางน้ำและสร้างมาหลายสิบปีแล้วนะ เป็นโบสถ์ที่แปลกและประหลาดและดีด้วย เพราะ มีหนึ่งเดียวในประเทศนะเมื่อหลายปีก่อน ที่ประเทศอาร์เจนตินา เขาโปรโมทว่าของเขามีโบสถ์อันหนึ่งหนึ่งเดียวในโลกเป็นโบสถ์คริสต์นะเป็นโบสถ์คริสต์ เป็นหนึ่งเดียวในโลกเป็นโบสถ์แก้วอย่างนี้แหละแต่จริงๆแล้วของเราสร้างมาก่อนเขา10 กว่าปีอีก นะที่นี่มีความอัศจรรย์นะแปลกประหลาดเพราะว่าถ้าใครได้ทำบุญที่นี่ ถือว่าได้ทำบุญในสิ่งที่เป็นหนึ่งเดียวในประเทศโบสถ์ในประเทศไทยนั้นมี200กว่ามี20,000 กว่าแห่ง แต่ที่นี่เป็นโบสถ์เนี่ยหนึ่งเดียวเป็น พระสายธรรมยุทธ์สายหลวงปู่ชอบนะการก่อสร้างนั้นก็แปลก คาดว่าหลวงพ่อท่านคงได้นิมิต จากเทวดามาให้สร้างและหลวงพ่อผู้สร้างก็ยังมีชีวิตอยู่นะหนึ่งเดียวในประเทศไทย Unseen Thailand โบสถ์ วัดล้านขวดถ้าใครมีธุระผ่านมาตรงนี้มาเขาวิหารเนี่ยก่อนไปให้แวะก่อน ห่างจากถนนใหญ่ถนนสาย24แค่14 กิโลเท่านั้นและอยู่ในตัวอำเภอ น่าดูน่าชมและพระประธานก็สวยด้วย นะ ต้องมาดูด้วยตาท่านเองพระประธานเนี่ยงามทำจากหินรู้สึกจะเป็นหยก และสิ่งก่อสร้างทั้งหลายในนี้แม้กระทั่งห้องน้ำห้องส้วมกุฏิ ทำจากแก้วหมดเลย ทำจากแก้วหมดทำจากขวดนะก็ใครได้มาทำบุญที่นี่ก็จะทำอานิสงส์จะทำให้เป็นบุคคลที่แปลกประหลาดแปลกอัศจรรย์มีความแตกต่างจากเขา นะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในกัน
ก็เรียก ซอเรียกปอ ไม่ใช่เรียกต่อ ต่อก็เป็นต่ออีกอย่างหนึ่ง